พี่เอาตังค่าอะไร ไม่พี่จะเอาตังค์ผมค่าอะไรผมเอาตังค์ผมอะไรผิด
ก็มึงตบหน้ากูอ่ะ
ผมไปตบตรงไหนผมไม่รู้จักพี่เลยผมมาขอให้พระ
แน่ใจ
พี่จะเอาตังค์อะไรผมผมไม่รู้จักเลย
ก็มึงตบกูมึงดูมึงตบ
ตบตรงไหน
ตอยเลลี่มึงมา
ผมไม่ได้อยู่ตรงนี้ผมอยู่พระรามเก้าผมไม่รู้จักพี่เลยเนี่ยไหนพี่มีหลักฐานอะไรผมตบพี่ ผมไม่รู้จักพี่เลยผมพี่จะเอาตังค์ผมได้ไง
ทำไมกูจะจำไม่ได้
จำผมอะไรพี่ผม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 ไม่ได้อยู่แถวนี้ผมเพิ่งมาเมื่อเช้าเอง
แล้วมึงมาทำอะไรที่นี่
ผมเอาของให้ไอ้พระเอาของให้พี่ แล้วพี่มาจอดรถเนี่ยปาดผมแล้วเป้าตังค์ผมพันหนึ่งเรื่องอะไรครับผมทำอะไรผิดผมไม่รู้จักพี่เลยนะ พี่เจ้าตังผมเรื่องอะไร
มึงจำนึกให้ดีดิ
ผมไม่รู้จักพี่เลยให้ตายเลยสาบานผมไม่รู้จักพี่เลยพี่ทำงี้ได้ไงไม่ไปจอดงี้แล้วมาขู่ผมได้ไงผมขู่ไม่ได้เอาไม้จะมาตีผมด้วย
เอาแล้วมึงทำมึงตีกูก่อนใช่ป่ะ
ผมตีพี่ตรงไหนผมไม่รู้จักพี่เลยพี่จำผิดคนแล้ว ผมไม่ได้อยู่แถวนี้ผมอยู่พระรามเก้านู่น
เหรอ
ผมไม่ได้อยู่พี่ผิดคนแล้วพี่ผิดคนแล้วพี่จำให้ดีๆดูหน้าผมไม่ดีผมไม่รู้จักพี่เลยแล้วจำรถคันสีเขียวนี่พี่
กูจำได้รถสีเขียวเนี่ยแหละ
โน่ไปตำรวจมาแล้วพี่เดี๋ยว
ผมมาตามแมปผมไม่ถูกเลยแมปมันไม่ให้เลี้ยวซ้าย
ช่วยเล่าเหตุการณ์นิดนึงครับว่ามันเกิดจากอะไรเมื่อไหร่อะไรยังไงครับ
ก็ เหตุการณ์เกิดเมื่อวันเสาร์ที่แล้วครับ ประมาณช่วงอ่าสิบโมงผมขับรถมาจากวัดออกมาจากตรงลาดปลาเค้าก่อนจะตัดเข้าเกษตรตัดใหม่ ทีนี้ก็ขับมาเรื่อยๆเลยครับไม่มีเหตุการณ์อะไรปกติทีนี้ก็ระหว่างจะเลี้ยวออกถนนใหญ่ครับก็มีแท็กซี่ขาวเหลืองไอ้เขียวเหลือง ขับมาปาดหน้า แล้วก็จอดลงจอดลงมาแล้วก็ถือไม้มาอันหนึ่งไม้ไม้หน้าสามครับแล้วก็มา ทางข้างรถผมแล้วก็พูดว่าเออลงมาจากรถถ้าไม่ลงมาเดี๋ยวกูตีมึงอะไรเงี้ย เดี๋ยวกูตีมึงนะกูฟาดรถมึงนะอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ผมก็บอกผมผมก็ไม่ลงผมก็ตกใจผมก็คิดว่าผมมาไปไปปาดหน้าเขาหรือเปล่าแล้วบอกเขายกมือไหว้เขาขอโทษอะไรให้จบจบเขาก็ไม่จบเขาก็คุยคุยอยู่แล้วเปิดผมก็เปิดกระจกลงมา พอเปิดกระจกลงมาก็ถามว่าเขาก็ถามว่ามึงมาตีกูทำไมอะไรเงี้ยมึงมาชกกูทำไมมาทำร้ายกูทำไมอะไรเงี้ย ผมก็บอกผมไม่รู้จักพี่เลยจะมาทำร้ายพี่ได้ไงผมไม่เคยมาทางนี้มึงนี่แหละกูจำได้รถคันเขียวนี่แหละหน้ามึงนี่แหละมึงอยู่ตรงนี้ใช่ไหมมึงทำร้ายกูตรงซอยอะไรสักอย่างเขา แล้วก็เขาก็คุยคุยผมก็ผมก็ปิดกระจกต่อเพราะเขาถือไม้อยู่ด้านหลังผมก็ปิดกระจกขึ้นไปทีนี้เขาก็คุยก็เถียงโต้เถียงกันไปในกระจกเนี่ยไม่ได้ยิน ทีนี้ก็ ได้ยินแวบๆก็เปิดกระจกลงมาเขาบอกว่า เออมึงเอาตังค์มาเลยพันหนึ่งอะไรมึงมีตังค์อยู่เท่าไหร่มีเงินอยู่เท่าไหร่เอามาพันหนึ่งเออเอามาพันหนึ่งเลยมึงมีเท่าไหร่มึงเอามาอะไรเงี้ยเออแล้วบอกมึงมาต่อยกูมึงมาทำกูทำไมอะไรเงี้ย แล้วผมก็ผมก็ผมก็เริ่มงงอะไรเงี้ยพูดกันไม่รู้เรื่องแล้วก็เออปิดกระจกทีนี้ก็พอดีมีน้องคนหนึ่งมา น้องคนผู้ชายคนนี้เป็น messenger หรือเป็นอะไรอย่างขับมาก็ช่วยมาช่วยเคลียร์ ทีนี้ระหว่างระหว่างระหว่างจะออกจากอ่าตรงนั้นเป็นทางโค้งรถมันติดนะครับก็เลยให้เอารถออกไปข้างทางเพื่อจะไปเคลียร์กัน ทีนี้พอไปจอดข้างทางเสร็จปุ๊บแกก็ผมก็ลงจากรถแล้วก็จะมาถ่ายเขาก็มาไอคนแท็กซี่คนนั้นนะครับก็มาถ่ายรูปผมกับรถไว้แล้วสักพักหนึ่งเขาก็ขับรถออกไป
รถเราจอดไหน
แล้วพอละรถผมจอดตรงนี้
อ่าจอดตรงนี้เลย
ตรงนี้ครับแล้วเขาก็จอดตรงนี้ แล้วก็พอพอเคลียร์เสร็จใช่ไหมครับผมจะไปเคลียร์เนี่ยเขาไปจอดตรงนั้น
อ่า
ขับรถไปจอดข้างๆแล้วก็เข้ามาถ่ายรูปผมแล้วเขาก็ไป ประมาณนี้ ใช่ครับเลี้ยวซ้ายไป
ให้ชี้แจงกันเนาะ
เหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
อะไรครับเรื่องอะไรครับ
ที่เราไปขู่เอาเงินเขาเนี่ยครับ
ขู่กันไหนฮะ
ได้ได้เคยขู่เอาเงินเขาไหมฮะ
ไม่เคยครับ
อ้าวแล้วที่ว่ามีคลิปออกมา
ได้ทำร้ายผู้หญิงไหมคะ
แล้วได้พาใครเข้าโรงแรมไหมครับพี่
ไม่เคยครับผมไม่เคยทำอย่างนั้นเลย
เคยพาผู้หญิงคนไหนหรือผู้โดยสารคนไหนเข้าโรงแรม
ไม่มีครับไม่มีครับ
พี่ แล้วทำไมผู้เสียหายหลายคนเขามาอ้างว่าเป็นเราอะพี่
ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ผมแน่นอนครับ
หรืออ้าวเดี๋ยวผมอยากให้พี่ชี้แจงนิดนึงว่า
ไม่ไม่ใช่ครับผมไม่เคยทำอย่างนั้นครับ
ครับ เราไม่เคยทำจริงๆเหรอพี่
ผมไม่เคยเคยทำไม่เคยทำ
แล้วทำไมผู้เสียหายหลายคนเขาว่ายืนยันว่าเป็นเราอะพี่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ผมครับ
ไม่ใช่เราจริงเหรอพี่
ของพี่มีแค่เรื่องเดียวคือเรื่องนี้ถูกไหมฮะ
ครับเรื่องนี้ใช่ครับเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องเดียวครับเรื่องอื่นผมไม่เคยทำครับ
เรื่องเดียวเหรอพี่ เรา
กรณีของแท็กซี่มหาภัยที่เป็นข่าวตามโลกโซเชียลนะครับ เอ่อเมื่อสักครู่ประมาณ สิบ นาทีที่ผ่านมานะครับได้รับรายงานจากผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลพระโขนงนะครับว่าได้จับกุมตัวนายนานามีบทสมนะครับอายุ สี่สิบหก ปีนะครับได้เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้กำลังนำตัวไปที่สถานีตำรวจนครบาลพระโขนงครับ ครับผม เอ่อตรงนี้ต้องรอตรวจสอบนะครับตรงนี้แต่ว่าเบื้องต้นเท่าที่ทราบเนี่ยได้ก่อเหตุลักษณะนี้นะครับแต่ว่าพฤติการเนี่ย ในแต่ละท้องที่ไม่เหมือนกันนะครับตรงนี้แต่ลักษณะใกล้เคียงกันคือบางทีก็ไปไปมีเรื่องกับผู้ขับขี่ยวดยานพาหนะด้วยกันนะครับแล้วก็ลักษณะไปทำร้ายร่างกายตรงนี้นะครับผมหลายท้องที่ครับครับผม เรื่อยๆตรงนี้นะครับเดี๋ยวอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับครับผม ครับแต่ตอนนี้ควบคุมตัวได้แล้วครับกำลังนำนำตัวส่งนะครับครับผม
แต่ว่าได้ไปโดนเฉยเลยพี่
ครับผมผมไม่ได้ไปทำร้ายอะไร
แล้วเขาเขาบอกว่าเขาไม่เคยรู้จักกับเราไม่เคยเจอกับเรานะพี่ เป็นสรุปว่าเราเคยเจอเขาไหม อันนี้จะไปไหนต่อครับพี่ ตอนตอนนี้ไปไหนต่อ
ไม่ทราบเหมือนกันครับเขา
เนี่ยนะครับ ที่พาไปไหนครับ ศาลครับศาลพระโขนง เหรอฝากขังเลยใช่ไหมครับพี่